สวัสดีครับ มาอัปเดตกันนะครับ หลายคน อยากรู้เรื่อง ดอกบอนสีที่ผสมไว้เมื่อวันก่อนนะครับว่ารอดหรือร่วง <laughs> EP แรกคือ ที่เอาดอกมาวันที่เข้าบาน โอ้โหดอกมาแล้ว บานพร้อมกันด้วยอุ้ย
ปลอมใช่ไหม ไม่รู้ถูกหรือผิดทำไปเถอะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น ย้ายไปแล้ว
แล้วก็มาเอาพู่กันป้าย ทั้งสองดอกเนี่ย ปักไว้อย่างนี้เลย เพื่อเขานี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เสร็จแล้วก็มี EP 2 ใช่ไหมที่อัปเดตว่าผ่านไปประมาณ 5-6 วันแล้วก้านดอกเนี่ยมันก็ยังแข็งยังตั้งอยู่ แล้วก็ดูเหมือนไอ้ รังไข่หรือว่าเกสรตัวเมียเนี่ยมันจะมีพัฒนาการ บางอย่างที่เหมือนจะติดอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจว่า จะรอดหรือร่วงแต่วันนี้ผ่านไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์นะฮะเกือบ2อาทิตย์ละ มาดูกันดีกว่าว่ารอด หรือไม่รอดนะ <laughs> สำหรับการผสมดอกครั้งแรกของเรานะฮะมีหลวงพี่หรือว่า เพื่อนในเฟซนะครับที่บอกมาว่า อาจจะเห็นจาก EP 2 ว่ายังใส่ ต้นบอนที่เราผสมดอกเอาไว้ในตู้อบ เขาบอกว่าอย่าใส่ไว้ในตู้อบนะครับหลังจากที่ ผสมดอกแล้วหรือว่าดอกเขาติดหรือไม่ติดอะไรก็ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่ามันอาจจะชื้นเกินไปและทำให้มีโอกาสทำให้ ดอก จะ ชื้นจนขึ้นราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็เลยรีบเอาออกมา ไว้นอกตู้นะครับซึ่ง ตอนนี้เขาก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับไปดูกัน นี่คือสายพระเนตรนะครับตูมตูมตูม นี่ มองไม่เห็น นี่อาการของเขาลักษณะของเขานะฮะ ติดไหมเนี่ยติดเอ๊ะเหมือนมีอะไรมาตอม มองไม่เห็นนะมันมืด นี่ฮะ นี่คือ ไอ้ตรง ขั้ว ขั้วดอก ตัวผู้เกสรตัวผู้นี่หลุดไปแล้วนะครับเหลือแต่เกสรตัวเมีย นะครับแล้วก็ก้านก็ยังแข็งอยู่ ก็คิดว่าอาการแบบนี้คงรอด แต่ปัญหาก็คือ เนี่ยกลีบของดอกที่เราออกน้อยเกินไปไม่รู้ว่ามันจะส่งผลต่อการ ตั้งครรภ์ของเขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก็ไม่แน่ใจพยายามจะริดออก มากขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะก็ลองดูไม่กล้าทำอะไรก็มากกลัวกระทบกระเทือนต่อดอกนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งจึงคือต้นนี้ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้นะ F มาตอนที่มีดอกแต่ตอนนี้ดอกเขาเป็นแบบนี้ครับ เกสรตัวผู้ หายไปแล้วเกสรตัวผู้ก็เริ่มฝ่อ เริ่มฝ่อเริ่มฝ่อเนี่ยเริ่มฝ่อ แล้วก็ตัวเกสรตัวเมียก็ ดูจะแต่งขึ้นนะฮะ นะคิดว่าติดนะอย่างนี้นะ แต่นั่นแหละก็ตรงฐานดอกเนี่ยวันนั้น มันเอาออกน้อยเกินไป นะมีหลายคนเตือนเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะครับก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาออกอีก ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อการ เจริญเติบโตของรังไข่เขาหรือเปล่านะฮะ ใบก็จะดูโทรม เล็กน้อย นะครับอย่างที่อาจารย์วิรัตเคยบอกหรือว่าอาจารย์ใดๆนะอาจารย์โสพลก็เคยบอก แล้วก็น้องแบงค์ซั่นก็เคยบอกว่าใบต้นมันจะดูโทรมถ้าเกิดว่าเขากำลังมีฝักอะไรอย่างนี้นะ ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะรอดหรือร่วง